ก็ซื้อเอา ซื้อบัตรเอา ออนไลน์เอา
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดี FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี FC ช่อง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนนะครับ ฟังเสียงอีหล่าไปนำกะเดี๋ยวจะพาสัมภาษณ์พี่น้องหน้าเวทีไปนำนะครับ ที่บ้านหนองแวงข่วงนะครับ อำเภอศรีสมเด็จ ร้อยเอ็ด พี่น้อง พี่น้องนะครับ นี่นะครับ คือเอื้อยจังซี่ เอื้อยเพิ่นก็มาจากอุบลเด้ เป็นคนศรีสมเด็จนะครับ ฮู้ว่าสาวน้อยมาแสดงอยู่บ้านเจ้าของก็เลยได้กลับบ้านนะครับ เป็น FC ซื้อกลุ่มปิดนำ นำเบิ่งอีกหน้าเวทีอีกต่างหากนะครับ นี่นะครับ แล้วก็
12 มื้อนี่บ่ได้ซื้ออยู่
โอ้ บ่ทันได้ซื้อ ซื้อตอนใดก็ได้เนาะ เดี๋ยวก็
แม่นค่ะ แม่น
เดี๋ยวจังซื้อก็ได้ เอ้า แม่
นำกันเนี่ย
แม่ก็อยู่อุบลเหมือนกันบ่แม่
บ่ค่ะ บ่ อยู่เลา
โอ้ แม่อยู่เลาล้อ เลาล้อก็มื้อใดนะแม่ วันที่เท่าไหร่นะ
ที่
31 มีนา
31 มีนา โอ้ ปีหน้าเนาะ
ปี
หน้า
ปีหน้าเนาะ อีก 4-5 เดือน บ่โดนเนาะ คราวเดียวเนาะ
คราวเดียว
เดี๋ยวก็ปีใหม่เนาะ เดี๋ยวก็ <laughs> มีนาเมษา จ้า โอ้ ศรีสมเด็จจ้างหลายตัว ร้อยเอ็ดจ้างหลายตัวปีนี้นะครับ พี่น้องครับ ผม
ใกล้จะเป็นในศรีสะเกษ
โอ้ ใกล้จะเป็นศรีสะเกษ <laughs> ร้อยเอ็ดเพชรบ้านแพงบ่เฮ้ย มาตอนนี้
ร้อยเอ็ดเพชรบ้านแพง
ร้อยเอ็ดเด้ ตัวแทนศรีสะเกษเพิ่นว่า เอามาลุ้นกันนะครับ พี่น้องร้อยเอ็ดนะครับ อยากเป็นร้อยเอ็ดเพชรบ้านแพงนะครับ จ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายๆ หวัดดีจ้าเอ้ย
ทีมงานครับ ผมอาบน้ำอยู่แป๊บนึงครับ
เห็นกันอีกแล้ว
เข้ามาคุยตรงนี้ครับ
มื้อนั้นอยู่สุวรรณภูมิ
เกียรติครับ
บ่ทันได้คุยกัน
รู้จักกฎระเบียบนะครับ
เอื้อย เอื้อยมาแต่ไสนี่
ที่จริงก็อยู่
เจ้าที่ดูนะครับ ใครที่ก็แก๊กขอเชิญออกนอกเลยนะครับ
ก็เลยมาซอยอยู่เกษตร
เจ้าที่ช่วยดูด้วยครับ
โอ้ อยู่เกษตรวิสัย
งานนี้คืองานใหญ่นะครับ
ก็เลย
จะเป็นงานดีเด่นของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เพราะมีช่อง
ได้ยินนะเพิ่น
ยูทูบ
ก็เลยมา
อะไรทุกอย่างครับของจังหวัด
มื้ออยู่สุวรรณภูมิมื้อนั้นเอื้อยก็ไป
จ้า
แต่ว่า
ลูกชายมักอุ๋งอิ๋งจ้า เป็น FC อุ๋งอิ๋งเลยจ้ะ
ลูกชายบ่
จ้า
ผู้ใดล่ะ ผู้ลูกชาย
เพิ่นไปนั่งอยู่เก้าอี้
โอ้ ผู้พามานั่นบ่โอ้
จ้า
อันนั้นลูกชายแม่นบ่
จ้า เพิ่นมักอุ๋งอิ๋ง
โอ้
แต่ว่าบ่ได้ซื้อบัตรดอก เพิ่นแต่เพิ่นซื้อ
โอ้
เพิ่นให้แม่ปั๊มลูกหันแต่เพิ่นก็หัวขวน
<laughs> จริงๆ แล้วเอื้อยเป็นคนบ้านใดนะ อำเภอใดนะ
อยู่อุบล อยู่พิบูลจ้ะ
อยู่พิมูล อยู่พิบูล
จ้า พิบูลมังสาหาร
พิบูลมัง คนอุบลตัวนี้
จ้า
ปกติก็เอื้อยหาฮ้องเพลงบ่
จ้า
ฮ้องเพลงตามตลาดตามชุมชนทั่วไปแม่นบ่
จ้า
โอ้ เฮากับพิการสายตา
จ้า
แนมบ่เห็น
จ้า เป็นมา แต่ก็เห็นไฟปิ๊บๆ แต่บ่เห็นหน้าคนหรอกจ้ะ
โอ้ เห็นแต่ไฟปิ๊บๆ
จ้า
เป็นมาจักปีแล้วเอื้อย
เป็นมาตั้งแต่ 3 ขวบ ตั้งแต่สมัยก่อนนี่เพิ่นบ่มี
โอ้ หมอตำแย เป็นมาตั้งแต่ 3 ขวบ
เพิ่นฝนยาหยอดในลูกตาให้แต่ข้าวแต่ก่อน แต่ทันสมัยแม่จ้ะ
โอ้
แต่เพิ่นคลอดหมอตำแยกันสมัย
คือเห็นไฟพริบๆ นี่เห็นสองข้างเลยแม่นบ่
จ้า เห็นทั้งสองข้าง เห็นไฟเห็นแดดอยู่จ้ะ
แต่รักษาบ่หาย
จ้า ตาดำ มันเป็นฝ้าขากินตาดำเนี่ยค่ะ
อ๋อ
เพราะว่ามันบ่ได้ว่ามันจะทำ บ่ได้ว่ามันแต่เในท้องนะ
โอ้
มันบ่ เป็นว่าเขาพ่นยาป้ายให้นะ
จ้า จ้า จ้า
ที่ยาพ่นดวงไฟ มันก็เลยเป็นฝ้าขาวๆ เลยจ้ะ
เป็นจังได๋คือได้นำเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ลูกชายเพิ่นมักค่ะ เพิ่นอยู่ไสเพิ่นก็ไปแม่จ้ะ
ลูกชายมัก
จ้ะ
แม่มักบ่
มักอุ๋งอิ๋งอยู่จ้ะ
มักอุ๋งอิ๋ง <laughs> บ่เห็นหน้า
มักหอบฝันมาหลังฮ้านแม่จ้ะ
โอ้ มักหอบฝัน
อุ๋งอิ๋งบ่หยังก็ให้นำอุ๋งอิ๋งแม่จ้ะเข้ากับชีวิตหนูจ้ะ
โอ้ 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 อันแสดงว่าก็ฮ้องหอบฝันมาหลังฮ้านได้แม่นบ่นี่
ได้อยู่จ้ะ แต่ก็บ่จบจ้ะ
บ่ เอาลองฮ้องให้ฟังแหน่เบิ่งเอา
กอดวุฒิ ม.3 จบเป็น กศน. ภาพหลังจำหน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ขอบคุณตามฝัน จำคำที่พำที่อุ้มด้วยฮัก ฮ้องได้ซ้ำ
เอาเป็นกำลังใจ โอ้ย
จ้า มักอุ๋งอิ๋ง มักสุดเลยจ้ะ
แนมบ่เห็นแต่ก็นำฟังเสียงเนาะ
จ้ะ อุ๋งอิ๋งฮ้องในวิทยุก็ฮ้อง ในวิทยุก็ฮ้องไห้นำจ้ะ
คิดว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่เป็นเด็กน้อยโตส่ำใด
เป็นเด็กน้อยนิสัยดี อัธยาศัยดี แต่ก็บ่เคยเจอเพิ่นหรอกจ้ะ
บ่
จ้ะ ได้ยินแต่เสียงเพิ่น
คิดว่าเพิ่นโตน้อยหรือโตใหญ่
ก็จะส่ำว่า 16 17 นี่จ้ะ
อ๋อ
เพิ่นเป็นสาวแล้วจ้ะ
เป็นสาวแล้วเนาะ สาวน้อยเนาะ
สาวน้อยกำลังน่ารักน่ารักอยู่จ้ะ
โอ้ย แต่แม่น
แต่อยากมีโอกาสจะจับเพิ่น จะกอดเพิ่นจ้ะ
ผมยังคุยกับสาวน้ำยืนอยู่สุวรรณภูมิว่าจะไปคุยกับเอื้อย แต่ว่ามื้อนั้นน่ะบ่ได้คุยกัน เพราะว่าเพิ่นเปิดงานเร็ว
คนหลายแม่จ้ะ
คนหลายนำเนาะ
คนหลายแล้วก็รถติดลมนำ
โอ้ รถติดลมนะ พอดีมื้อนี้มีโอกาสนะครับ ก็เลยได้มาคุยกับ
คิดว่าเพิ่นได้พ้อกันอยู่ เพราะว่าหนู
แม่น
ลูกชายเพิ่นนำมา เพิ่นมักแต่มากินนำกันจังซี่มาจ้ะ
โอ้ ลูกชายมักแฮงเนาะ
จ้า ลูกชายมัก
แม่ก็มัก
ตาม ถ้าไปไกลแฮง ถ้ากรุงเทพฯ ถ้าไปธุระหนูก็ไปกรุงเทพฯ ก็ไปพ้อกรุงเทพฯก็ไป
โอ้ ไปกรุงเทพฯก็ไปบ่นี่
จ้า
โอ้ ไปกัน ไปกันจังได๋
ต่อสัญญาหวยก็ไปพ้อก็ไป
โอ้ ไปซื้อหวย ไปซื้อลอตเตอรี่มาขายนำ
แต่ว่าอันเพิ่นเอาไว้ให้ ตอนนี้บ่มีเงินไปขาย มันแพงโพด
บ่
ทุนบ่ถึงจ้ะ
ซุมื้อนี้เฮาก็เลยฮ้องเพลง
จ้า
ตามตลาดทั่วๆไป ลูกชาย
ตามตลาดเนี่ย ตามหมูกระทะเนี่ย เขาบ่ทันเขาก็จะมาสู่ตลาดนั่นล่ะ
พากันไปจังได มาจังไดบัดนี้ เวลาไป
มีรถห้างๆ คันหนึ่ง
โอ้ มีรถห้างๆ
จ้า
โอ้
ตาเหล่บ่ตาเหล่ก็เป็นหยังมากกะอาศัยพวกไอ้ตำรวจเพิ่นซ่อมให้แน่ อาศัยเพิ่นเบิ่งให้นำจังซี่แม่จ้ะ
โอ้ คนพิมูล อุบล จ้ะ พี่น้องเอ้ย
แต่ไปนอนนำปั๊ม นอนนำปั๊มเอาจ้ะ
อ๋อ นอนนำปั๊มเอา
แซวเขาว่ายินดีกับเรื่อง แต่ว่าขายเขาบ่เบิดหรอก
อ๋อ แต่ว่าได้ยินว่าสาวน้อยอยู่ไสนี่ก็ไป
จ้ะ
มักหลายลูกชาย
ก็เลยมาจ้ะ
แล้วเฮาได้มาฮ้องเพลงแถวนี้แหน่บ่
ว่าสิไป ที่เดียวว่าสิไปลงวาปีก็ได้ว่า ย่านไม่มีรถจอด ย่านมันจอดเต็มก็ได้บ่ไปแม่จ้ะ
โอ้ ก็เลยแวะนี่ก่อน จ้ะ มื้ออื่นจั่งไปฮ้อง
จ้ะ
ฮ้องแต่ละเทื่อนี่ได้เงินหลายอยู่บ่
ก็ได้ค่าแก๊ส ค่าว่ารถมันเติมแก๊สแม่จ้ะ
โอ้ รถเติมแก๊สเนาะ
เหลือค่าแก๊ส 50 บาทหรือ 100 จังซี่ล่ะจ้ะ
อ๋อ เอาไว้กินเนาะ อันนั้นเนาะ
จ้ะ เพิ่นก็บ่ เพิ่นขายกับของกำนันมา ผมแม่ขาย แม่ขายเพิ่นก็บ่ได้ซื้อแม่จ้ะ
โอ้ เพิ่นก็เอาให้เนาะ เอ้ยเนาะ โอ้ จ้า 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 เอา คนพิมูลพี่น้อง คนอุบลบ้านเฮานะครับ จ้ะ เห็นทางใดก็เป็นกำลังใจให้เอื้อยลาวแหน่เด้อ บ่ได้เมือบ้านจักเทื่อบ่
เมืออยู่จ้ะ เมืออยู่ แต่ว่าคันหน้าฝนก็บ่ค่อยเมือ รถทางมันหล่ม รถติดลมมันยาก
เอา มันเข้ายากติ
จ้ะ
อยู่บ้านใดพิมูล
อยู่ไอ้บ้านโพธิ์ไซจ้ะ
โพธิ์ไซไปทางใดเนาะ
ไปทางโพธิ์ศรีแม่จ้ะ ทางโพธิ์ศรี ทางตาค้อแม่จ้ะ
บ่
น้องมันเคยไปเรียนอยู่ แต่ว่าก็บ่ได้
โอ้ เดี๋ยวก็ พิมูลสิรินธรมีสาวน้อยไปนี่ ปีนี้ ฤดูกาลนี้มี
คันในเมืองอุบลก็จะได้ไป
โอ้
ถ้าคนตีกันหนูก็บ่กล้าเข้า เพราะว่าถ้าคนตีกันหลาย
<laughs> สาวน้อยบ่ค่อยตีกันดอก บ่มีเหตุการณ์รุนแรงดอก
ทางนั้นเพิ่นไปอยู่ตาลสุม หนูก็บ่ได้ลงไป
โอ้ ตาลสุมโรงสีบ่ได้ไปเนาะมื้อนั้น
จ้ะ เนาะ คันเพิ่นถ้าไปพ้อเพิ่น ถ้าเมือธุระบ้านก็ได้ไปแวะ แต่ว่าคนตีกันคนยิงกันก็บ่
ปกติคันงานเก็บบัตรนี่เพิ่นเก็บเงินนำอยู่บ่นี่
เพิ่นเก็บนำแต่ลูกชาย
โอ้ เก็บแต่ลูกชาย จ้ะ เอื้อยบ่เก็บเนาะ
เพิ่นว่าหนูแนมบ่เห็น เพิ่นก็บ่เอา
จ้ะ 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 เอื้อยหยังนี่บ่ทันฮู้ชื่อกันเลย
ดวงพรจ้ะ
ปกติก็ไปนำตลาดทั่วๆ ไป
จ้ะ ไปนำตลาดทั่วไป
พี่น้อง FC อีหล่า
เด้อ มื้อนั้นหนูก็ไปอันหยังเกาะ หยังเกาะศรีสะเกษไหม
ศรีสะ
หยังเกาะอัน
ไปตลาดบ่หรือไปนำอีหล่า ไปนำสาวน้อยไป
ไปตลาดแต่ก็ไปฟังอีหล่าแม่จ้ะ
โอ้
หยังอะนะอยู่อัน หนูจำบ่ได้ไหม
เดี๋ยวเด้อ ศรีสะเกษวังไวๆ นี่อยู่ไส
ไม่ ไวๆ นี่ล่ะจ้ะ วังก่อนสิมานี่ล่ะจ้ะ
ผมก็จำบ่ได้คือกัน
หยังกับเพิ่นเอิ้นหยังก่อน
<laughs> อ้าว บ่เป็นหยัง พี่น้อง เห็นเอื้อยลาวอยู่ตลาดใดเด้อ เป็นกำลังใจให้เอื้อยลาวแน่นี่ ลาวเป็น FC อีหล่า ลาวเป็น FC สาวน้อย
สิไปพ้อพวกตาดีหลาย พวกเพิ่นเปิดหมวกเลียนแบบคนพิการนะจ๊ะ
จ้า จ้า จ้า
หลาย
เอา
ก็บ่ค่อยยืนจีนนะเพิ่นหรอก เพิ่นเอิ้นแต่ไปเอา เพิ่นบ่เอิ้นก็
สู้ต่อไปเอื้อย สู้ต่อไปเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้า เอื้อยดวงพร
จ้า
โอ้ ไป
สาวน้ำยืนก็ฟังเพิ่นอยู่
นี่
เพิ่นก็เป็นดีเจ ตะกี้ฟังเพิ่นรู้ๆ จ้ะ
โอ้ ตะกี้อยู่
มักเพิ่น เพิ่นตัดเพลงในการถืกใจพร้อม
โอ้ อยู่บ้านเฮาตะกี้ฟังสาวน้ำยืนเนาะ
จ้า ฟังสาวน้ำยืน ฟังพ่อใหญ่อันที่เพิ่นเป็นหยังก็ล่ะ สลา คุณวุฒิแม่จ้ะ
โอ้ ครูสลา
จ้า
โอ้ หลายปีแล้ว
ตั้งแต่ตายหลังใหม่ๆ พุ้นน่ะจ้ะ
แม่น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  ตั้งแต่สมัยน้องต่ายกำลังจะดังเนาะ
แล้วก็
ตอนนั้นครูยังจัดรายการอยู่
ปริญญาใจนั่นนะจ้ะ
เออ สิริพร ไอเอกพล ไอสอนตะกี้มาพร้อมๆ กันเนาะ
มา
โอ้ เอื้อยลาวก็เป็น FC สาวน้อย เป็น FC สาวน้ำยืนพร้อมนี่
จ้า
ฟังครูก็ ฟังสาวน้ำยืนก็ได้ฟังครูก็แสดงว่าช่วงนั้นยังจัดรายการนำกันอยู่
แม่นจ้ะ
ก่อนครูเข้า
แต่กันหนู
มาอยู่แกรมมี่เต็มตัว
ตอนนั้นไปเรียนนวดแม่จ้ะ
อ๋อ จ้า จ้า จ้า
ออกจากพิมูลมา พ.ศ. 49 แต่ก่อน
จ้า จ้า
49 แม่จ้ะ
อ่ะ โอเค ขอบคุณหลายเอื้อย จ้า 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 จ้า